สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 朝顔咲いた。
สวัสดีค่ะ
อืม
おなちゃん咲いた。
บ้านเราเรียกผักบุ้งฝรั่งบ่อ่ะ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 มันมา มันมาแล้วไอ้ต่อหัวเสือ อันนี้เป็นดอกอาซาเก้าญี่ปุ่นเรียกอาซาเก้า คือบานๆตอนเช้า
暑いから早く行こう。
อืม โรงเรียนให้มาคนละสองสามเม็ดแล้วก็มาปลูกแล้วก็ให้ดูว่าวันนี้บานกี่ดอกกี่ดอก แล้วก็ให้วาดรูปไปส่งคุณครูทำรายงานดอกต้นดอกไม้
いらないよ、カンナ。カンナいる。
โอ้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 เอ้ย ฉีดเลยไม่ให้มันมามาก อืม มันเหม็นแล้วมันก็ไม่มาสิ อืม อืม อืม
待って、
จะมา
日傘。
เที่ยวบ้านป้าอารีนะคะ แล้วบ้านคุณป้าก็อยู่ใกล้ๆโคเอง เพราะว่าแม่ไม่ได้มาทำสวนก็เลยไม่ได้มาหาเลย
かなりこうなった時あるよ。
ไอ้เน่จังยาเตเตเอาเดกิตาไป
何？
邪魔します。こんにちは。
バリー
どうぞどうぞ中へ入って。中いる。
よくさになった。
中いるだって。
ってんのか。
一年生入った。
ピッカピッカの一年生。
邪魔します。
うわー。
ฮัลโหลปาลี สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้คิดถึงสวนบ้านปาลีจัง รกมาก น่าเสียดายนะคะ ปีนี้ไม่ได้มาทำสวนให้ ดูสารเนี่ย เท่าเอวแม่ นี่ไม่ได้มาทำนะ ดูคุณป้าเอามะเขือมาปลูกสองต้น แล้วแกก็เอายาฆ่าหญ้าค่ะยานะแกมาขุดขุดปลูกอะไรนี่แตงกับมะเขือ อืมไม่ได้มาทำนะคะ ร้อน
はいよ、
โอ้ย
はいよ。
คุณนาย คุณนายคณามาดูที่เหรอคะ
どうせかぶってるでしょ。
ขายถูกๆเลยนี่เอามา ตามคนมา อุ้ย ตายแล้วเก่ารัดออกลูกเฉยเลย เนี่ย ดู ต้นเตี้ยๆเนี่ยออกลูกแล้วนี่นี่เก่ารัด อืม เก่ารัด เห็นไหมเก่าอันนี้เก่ารัดพันเม็ดใหญ่นะคะ อันนู้นก็เป็นสวนญาติๆคุณป้านั่นน่ะ ปลูกต้นหอมขาย ขายให้กับอ่าสหกรณ์ เจ อาร์ นะคะ เอ้ย เจ เอ มาไม่ทัน มาไม่ทันต้นเอ่อยูสึ ต้นยูสึนี้ดองอร่อยมาก ยูสึกับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วลูกนึงเดี๋ยวจะกินจะกิน ลูกพีช อันนี้เมียวกะเห็นไหมคะนี่ต้นเมียวกะ นี่นี่อีกสักหน่อยเดี๋ยวมันก็จะออก หน่อเล็กๆขึ้นมาเราเก็บกินได้นะคะไหนดูสิ อืม มันจะออกหน่อดอกดอกขึ้นมา
入りたい。
ร้อนเด็กๆร้อน
早く入りたい。
เดี๋ยวแม่เก็บนี่ มันก็ยังหลงเหลือให้ได้กินอยู่เนาะ อืมโมโมเดี๋ยว กำลังออกลูกนี่บักเดือ บ้านเราเรียกลูกเดือฝรั่งนะคะ ไปเราไป โอ้ ฮะ เดี๋ยวแม่เก็บ องุ่นไปดองแป๊บ แม่เด็ดเอาอย่างนี้เลยนะคะเอากล้องอยู่ไหน <laughs> เด็ดเอาแบบนี้เลยง่ายๆ เอาไปดอง ขี้เกียจไอ้นั่น เดี๋ยวเอาไปเอา ได้แล้ว เอาไปดองค่ะ อร่อยเปรี้ยวหวานแต่มันร้อน อากาตะ อ่ะเดี๋ยวเก็บใบตองก่อน ไปยืนในร่มไปยืนตากแดดทำไมยืนในร่มเร็ว ดีว่า ต้นบ้านคุณป้า นี่ เป็นลูกแบบว่าลูกหลงมัน หมดแล้วหมดต้นแล้ว นะ นี่เห็นอยู่ลูกหนึ่งสองลูกเอ้ยมันเพิ่งออกนี่จริงจัง อืม ฉ่ำมากอืม อร่อยฉ่ำ อืมดูเห็ดคุณป้าออกยังไหน เก็บไปแล้วมั้ง อืมเก็บแล้วนี่ ไม่มีให้เห็นหรอกลูกไป คุณป้าเก็บหมดแล้ว อืมน่าจะหมดฤดูแล้ว มาไม่ทันดูไม่ได้ถ่ายไว้ ดูดอกไม้บ้านคุณป้าสีเหลือง อู้ชบา ตกชบาสีเหลือง
わかってるけど、お姉ちゃんに。
เก่งกังชินายเด็กเก่งกังชินายเด็
ねえ、プー。
อืม อืมสวยป่ะ ตะบองเพชรดูอันนี้กินได้แล้วเนี่ย
うん、そうだよ。食べれるよ。
ไอ้อิกุโย เห็ดผึ้งเหลือง
うん。ああ。キノコ。だから捨てて。
อืมเห็ดผึ้ง แต่ว่าพอไอ้นั่นมันเป็นสีน้ำเงินนี่มันเหมือนจะเป็นเห็ดพิษป่ะ
いい。いい、なんか、青い。ママ、これ普通に食べたら死んじゃうよ。びっくりした。
เด็กใกล้
え、生きてる？
จะอยู่อย่างนี้นะคาบุโตโมชิไอตัวแมงคามญี่ปุ่นนี่ โอ้เยอะมาก
頭。
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูมันเกาะมือแม่ มันเกาะมือแม่เจ็บนะเนี่ย ลงไปโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มันกำลังมันกำลังถอดแขนถอดขามันนะลูก มันไปมันกัดใต้มาหมาวะ เออ เยอะมากอ่ะ นี่อ่ะ เอาให้เต็มกระเป๋าแล้วค่อยกลับบ้านนะ ไหน
いるよ。
อ่ะมาหยิบ
あ、ゼリー買わないと。
ตายแล้ว มามาเอาไปทั้งใบไม้ เอามาพามาดู ด้วงกว่างมันก็จะอยู่ โคนต้นไม้เยอะมากโอ้ย
いち、
อืม อิจินี่
に、これだけ。
เนี่ยลูกมันเขาไม่สวย
本当だ。
อืมเอาแต่ตัวสวยๆมาทางนี้ เอาตัวนี้ด้วยอ่ะเอาไปฝากป๊าป๊า <laughs> ป๊าป๊ายังไม่โตมา
あ、カブトムシなんか角ない。あ、多分ね。
อืม เดี๋ยวมันก็ตายลูกแป๊บเดียวมันก็ตาย ไปมา
そうだよ。
เออก็อยู่ตรงโคนต้นไม้อย่างเงี้ย
なんでこれないの？
อืม อ่ะดูดูตรงโคนต้นไม้อะลูก เห็นไหม อีนี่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 สลิง ยา ยา นี่อุ๊ยอู้แม่ ยา すごい。
クワガタ。ママ、これもクワガタ。
これ小さい。これ
これ違うよ。
こう。何？うん。
あ、ここにもいる。
うん。
太陽光いっぱい持ってるよ。
เออ
ね、にひき。
โอ้すごい。ต้นนี้ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่ นี่ อันนี้ไม่มีเขาไม่สวยไม่เอาปะดูต้นไม้ต้นนี้ ดูต้นไม้ต้นนี้สิดูโคนมัน
なんかすごい木。うん。
นะ <laughs>
ママ、お昼だよ。
わかった。はい。
คูน้ำที่ล้อมรอบปราสาท สามารถเดินตามคูน้ำจากที่หนึ่งทะลุไปอีกที่หนึ่งได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสะพานมีป้อมยามนะคะ ที่นี่เป็นปราสาทซาคาไซ เล่ากันว่าเป็นฐานทัพเก่าของฟุมะนินจา ก่อตั้งขึ้นในสมัยมุโรมาจิ และถูกโจมตีด้วยสมัยโฮโจ เป็นสงครามการแย่งชิงเมือง เขตการปกครองภายในรัฐ เหลือเป็นซากปรักหักพัง สงครามยุติ แบ่งเขตการปกครองได้แล้ว ได้ปรับปรุงใหม่โดยมิสเตอร์โฮโจนะคะ ถูกซ่อมแซมมาเรื่อยๆค่ะ จนยุคปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังเหลือเป็นเรื่องราวที่สนุกแก่คนรุ่นหลังเลยล่ะ แม่ออสบอกเลยว่าอ่านประวัติแล้วไปเดินสัมผัสเหมือนเดินเข้าไปอีกยุคเลยทีเดียว ถ้ามีชุดนินจาให้เด็กๆใส่วิ่งในคูน้ำแล้วก็โอ้คงสนุกไปอีกแบบนะนะ นี่เป็นปราสาทนะคะ สามารถขึ้นไปดูข้างบนได้ด้วย แต่ว่าตอนนี้ชำรุดนะคะ ยังไม่ซ่อมแซมยังไม่เสร็จ อีกส่วนก็เป็นกำแพงดินนะคะ ทำด้วยดินและไม้เป็นส่วนใหญ่ค่ะที่นี่ ในหน้าร้อนก็ชมต้นไม้ สีเขียว เสียงจักจั่น เด็กๆจับแมลงด้วงกว่างไปเลี้ยงกัน ช่วงหน้าใบไม้ร่วงก็อีกบรรยากาศค่ะ เย็น เงียบ สงบ จนขนลุกเลยล่ะ หน้าดอกซากุระบาน ก็จะครื้นเครงไปด้วยร้านค้า และดนตรีพื้นเมือง ผู้คนมากมายมานั่งชมดอกไม้ค่ะ ในตัวปราสาทไม่มีอะไรนะคะ มีบันไดขึ้นไปด้านบน แต่วันนี้ขึ้นไปชมไม่ได้นะคะ ชำรุดอยู่ในส่วนตรงนี้เป็นที่สวยที่สุดค่ะ เป็นที่พำนักของท่านสมัยก่อนนะคะ อันนี้คือดอกลิลลี่ป่าค่ะ จะเห็นทั่วไปในญี่ปุ่นช่วงหน้าร้อนนี้ มีสีส้มและลายจุดค่ะ ดูแปลกตาดีนะคะ ในหน้าฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งใบไม้เปลี่ยนสี ก็จะถ่ายรูปได้อีกบรรยากาศค่ะ ตรงส่วนนี้เป็นสวนเซนนะคะ คือหินที่กวาดด้วยไม้เป็นลายค่ะ นี่คือไม้กวาดหินที่กวาดสวนเซนนะคะ ส่วนตรงฝาประกอบไปด้วยดินกับฟางผสมกันนะคะ ส่วนข้างในนี้มีภาพวาดสวยงาม แต่ยังไม่ได้เปิดให้เข้าชมในช่วงนี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเทศกาลค่ะ ありがとう。สวัสดีค่ะด้วยนะคะ สวยๆสวัสดีค่ะสวยๆ <laughs> ปิดเทอมค่ะ กว่าจะหมดวันค่ะ นู่นสวัสดีค่ะคุณลุงนั่งอยู่ตรงนู้นน่ะ สวัสดีค่ะ ปิดเทอมแล้วค่ะ น้ำแดง น้ำแดงกับน้ำเขียว โอเค แป้งมัน นี่ แป้งมัน แป้งมันอิโกะ ซูชิกะโกจิ <laughs> วันนี้ก็ว่ายน้ำอีกค่ะ อันนี้วันเสาร์ แต่ยาสุมิจะไหนกันนะมิเตะ อันนี้วันเสาร์หยุดไหม ดูสิ ตั้งแต่โควิดมาเวลาก็เปลี่ยน กิรือ แต่เขาไม่ให้เล่นสไลเดอร์เนาะลินจังเนาะ มีสไลเดอร์นะ ใช่